อ่า พยากรณ์ดวงชะตาประจำปี สองห้าหกสี่ นะครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับ ราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่าง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบ เมษายนของทุกปีครับผม
ครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับ ไพ่ เหตุการณ์ทั่วๆไปนะครับเรื่องทั่วๆไปของชาวราศีเมษก็คือเรื่องในปีหน้านี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงิน นะครับเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินเกี่ยวข้องกับความมั่นคงเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะทุ่มเทในเรื่องการหาเงินหาทองสร้างความมั่นคงนะครับแล้วก็ไพ่ใบนี้มันบอกว่าผู้หญิงมีบทบาทสำคัญเข้ามาในชีวิตนะครับผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณเกิดโชคลาภเกิดเงินทองหรือติด ทำให้เกิดธุรกิจต่อเนื่องมีความมั่นคงนะครับเกิดขึ้นได้ อันนี้เป็นเรื่องของ เหตุการณ์ ทั้งปีนะครับเพราะนั้น ทั้งปีเนี่ยใจคุณก็จะมุ่งไปสู่เรื่องคำว่าเอ๊ะฉันจะหาเงินทองให้ได้มากเท่าไหร่เอ๊ะฉันจะ ไป ติดต่อขยับขยายธุรกิจได้ยังไงนะครับคุณก็จะคิดแต่เรื่องนี้ มาดูกันซิว่า ถ้าเป็นเรื่องงานล่ะนะครับจะเป็นอย่างไร นะครับ ถ้าเป็นเรื่องงานได้ไพ่สเตนครับปีหน้าของคุณเนี่ยเรียกว่างานใหญ่โครงการใหญ่นะครับมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตนะครับมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบที่เติบโตก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะ มีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะ เข้าไปคุมกิจการอะไรใหญ่ๆเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกจ้าง ก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเมื่อเติบโตก้าวหน้าแล้วก็อาจจะคิดจะทำธุรกิจส่วนตัว ก็ขอเตือนคุณหน่อยนะครับว่าธุรกิจส่วนตัวในปีหน้านั้นเป็นธุรกิจที่มีความยากลำบากคุณต้องดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด คุณต้อง เอ่อใช้ความใจเย็นนะครับใช้ความเชื่อมั่นใช้ความเป็นภาวะผู้นำที่ดี จึงจะทำให้งานของคุณ ธุรกิจส่วนตัวของคุณประสบความสำเร็จได้ นะครับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ไพ่ใบนี้บอกถึงเรื่องของการขยับขยายการสร้าง ความเจริญเติบโตงอกงามนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในชีวิต บางคนที่เป็นผู้หญิงก็จะรู้สึกว่ามีผู้หญิงที่เข้ามากดดันเข้ามาควบคุมชีวิตคุณนะครับแต่ถ้าผู้ชายก็จะรู้สึกว่ามีผู้หญิงมาช่วยส่งเสริมมาช่วยโอบอุ้มทำให้งานของคุณราบรื่นมากกว่าเดิม นะครับ ดังนั้นนะครับธุรกิจในช่วงปีหน้านะครับเป็นธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมขยับขยายเติบโตมีสาขาเพิ่มมีตำแหน่งหน้าที่มากขึ้นมีลูกน้องบริวารเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ อ่ะคราวนี้เราก็มาดูเรื่องของการเงินนะครับ
ครับ
การเงินสำหรับปีหน้านะครับมันเป็นปีของการหมุนเงินเลยครับชาวราศีเมษนี่เรียกว่าได้เงินมาก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับเอาไปซื้อบ้านซื้อรถนะครับรวมถึงเอาไปหมุนในเรื่องธุรกิจเพื่อให้มันเติบโตก้าวหน้าแต่ให้ระวังให้มากๆนะครับต้องทำบัญชีต้องคุมบัญชีเพื่อให้คุมเงินให้อยู่มือเพราะปีหน้าเป็นปีที่ผันผวนทางการเงินเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณหาเงินได้เยอะแต่คุณไม่เหลือเงินสักบาทและดีไม่ดีบางคนอาจจะหาเงินได้เยอะแต่กลายเป็นหนี้สินมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับเข้าทำนองว่ามีเงินเยอะก็ช็อปช้อปปิ้งเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะครับในปีหน้านะครับเอ่อใครที่มีลูกหนี้อยู่ปีหน้าลูกหนี้คุณจะหนีนะครับเพราะฉะนั้นใครให้ใครยืมอ่าใครยืมเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้แบบไหนก็ตามนะครับก็มีโอกาสที่จะเสียใจได้นะครับเอ่อใบนี้นะครับมันยังบอกถึงเรื่องของการวิ่งเต้นนะครับการติดต่อหาเงินหาทองมามาจัดการกับปัญหาของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้านี้เรื่องปัญหาบัตรเครดิตเรื่องปัญหาในการใช้เงินเกินตัวใช้เงินอนาคตก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้มากๆครับ
ครับ ไปเรื่องความรักต่อครับ
ครับผมความรักนะครับความรักนะครับสำหรับคนที่โสดนะครับไพ่หกถ้วยจะบอกว่าปีหน้าคุณจะเจอกับความรักนะครับซึ่งมาจากเรื่องเก่าๆเดิมๆอย่างอย่างเช่นเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่เคยรู้จักกันนะครับดังนั้นจึงกลายเป็นความรักที่อบอุ่นคิดถึงความสุขในอดีตนะครับส่วนคนที่แต่งงานแต่งการคนที่เป็นแฟนกันก็มีโอกาสจะได้แต่งงานนะครับมีคนมาขอความรักถ้าคนที่แต่งงานแต่งการแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงความอบอุ่นของครอบครัวการดูแลกันการเอาใจใส่กันนะครับเป็นช่วงของการขยับขยายบางท่านก็อาจจะมีลูกมีหลานเพิ่มขึ้นบางท่านก็อาจจะคิดถึงเรื่องความมั่นคงในชีวิตจึงอาจจะมองในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อที่เพื่อจะทำให้บ้านเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมันอบอุ่นขึ้นเพื่อจะดูแลกันได้นะครับเพราะนั้นปีหน้านี้เรื่องความรักของชาวราศีเมษน่าจะส่งผลดีนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องของอ่าสุขภาพนะครับ
ครับสุขภาพครับ
ชาวราศีเมษในปีหน้านี้นะครับไพ่ขึ้นมาเป็นแปดดาบนะครับเพราะนั้นก็อาจจะมีเรื่องการเจ็บป่วยนะครับนอนโรงพยาบาลไปหยอดน้ำเกลือนะครับหรือถ้าคุณไม่รู้จักพักผ่อนไม่รู้จักดูแลตัวเองแล้วความเครียด สะสมเป็นเวลานานๆก็อาจจะถึงขั้นของการล้มหมอนนอนเสื่อได้ นะครับเพราะนั้นชาวราศีเมษในปีหน้านะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับอย่า มีเวลานอนเวลาพักผ่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ
ครับไปเรื่องคำแนะนำครับ
อ่า ดังนั้นสรุปนะครับสรุปแล้วว่าไพ่จะแนะนำอะไรชาวราศีเมษในปีหน้านี้ นะครับไพ่แนะนำชาวราศีเมษในปีหน้านี้นะครับขึ้นมาเป็นไพ่หกดาบ หกดาบมันแปลว่าอันนึงก็คือใส่ใจดูแลในเรื่องของคนในครอบครัว นะครับเอาใจใส่กันหน่อยมีเวลาพากันไปเที่ยวเวลาพักผ่อนหน่อยแล้วก็หกดาบมันอาจจะแปลว่า พยายามหลีกเลี่ยงปัญหาบางปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องทำทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องสำเร็จทุกอย่างนะครับเอาเท่าที่มันทำได้ก็พอนะครับแล้วก็ถ้ามีปัญหามีความขัดแย้งกับใครหกดาบบอกว่าช่วงนี้ช่วงปีหน้าเป็นช่วงของการหลบหน้าหลบตานะครับให้เขาสบายใจให้เขาดีขึ้นแล้วค่อยว่ากัน นะครับ หกดาบ มันก็จะเป็นตัวย้ำว่าการเงินของคุณมีโอกาสที่จะ เกิดปัญหานะครับจนเกิดความเสียหายไม่ว่าจะแปลว่าลูกหนี้หนีหรือคุณหนีหนี้ก็ตาม ดังนั้นนะครับไพ่หกดาบจึงบอกว่านะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นจำเป็นที่จะต้องไปปะทะไปชนคุณก็หลีกเลี่ยงซะ อะไรที่คุณไม่อยากรับผิดชอบก็บ่ายเบี่ยงและหลบหน้าหลบตามันจะทำให้คุณ รอดพ้นและปลอดภัยตลอดปีหน้านะครับ
ครับ โดยภาพรวมนะครับ ราศีเมษก็ เรื่องทั่วไปก็ดี เรื่องงานก็ดี แต่มีเรื่อง
ครับ ใช่ครับ
เรื่องความรักก็ดี นะครับ
ครับ
แต่มีเรื่องระวังก็คือเรื่องการเงิน เรื่องสุขภาพ แล้วก็ อะไรนะครับ มีเรื่องคำแนะนำก็ให้ระมัดระวังเยอะเหมือนกัน นะ
ใช่ครับก็ระวังแค่อะไรที่ไม่ต้องรับผิดชอบก็อย่าไปรับผิดชอบมัน นะครับ
ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับราศีเมษนะครับ